ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่ฝากมาเป็นแนวทาง และก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่ง กันยายน เราไปชมกันเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของมนุษย์ล่าฝัน น้ำนอง ฝากมาแนวทางหน่อย ฝากมาหกแปด เก้าหกแปดเก้า ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ถ้าผู้ชมวันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าแล้วครับนะ ต่อมาเจ้านี้เลยลูดสายน้ำ ฝากมา หนึ่ง ตัวเดียว ฝากมาหนึ่งตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมา หก แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่งตัวเดียว ก็ขอบคุณมาก ต่อมาครับเจ้านี้ ใบนี้ก็ฝากมาชุดสามตัว เน้นตรอง ฝากมา เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์หก ฝากมาสามชุดวงกลมชุดเดียว ต่อมาครับเจ้านี้หน่วยบน สองฝางชน ใบนี้ก็ฝากมา แนวทางน้อยบน สองฝางชนเก้า สองฝางชนเก้าตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ชนสองชนห้าชนศูนย์ก็พันสอง ต่อไปครับเจ้านี้ หมาน้อยคอยรัก ชุดสรุปล่าง เก้า สี่ ศูนย์สี่ รองเก้าห้า ศูนย์ห้า ต่อมาเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสองตัวล่าง ของ หมาน้อยคอยรัก ฝากมา ชุดเดียว ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ฝากมาชุดเดียวเป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับดับบน Joy Joy ฝากมาดับศูนย์ฝากมาดับศูนย์นะ อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับศูนย์ เป็นแนวทาง ต่อไปครับเจ้านี้ Joy ฝากมาแนวทางดับล่าง ฝากมาดับห้าตัวเดียว ฝากมาดับห้า อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับห้า ต่อมาครับอระเด่นสิบล่าง ฝากมาสองบายนะ สิบล่างแล้วก็สิบบนนะ ฝากมาสองบาย ฝั่งซ้ายสิบบนสองกับสาม ส่วนฝั่งขวาสิบล่าง หนึ่งกับสอง เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของ สามดี ฝากมาแนวทางดับสิบบน ฝากมาดับหนึ่งดับหนึ่งตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับหนึ่ง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้จีรนันท์ ฝากมาแนวทางดับสิบ ฝากมาดับเก้า ดับเก้านะ อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับเจ็ด เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็ฝากมาดับเก้าตัวเดียว ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ ชุด โบนนะ เจ้าหมาน้อยคอยรัก สาม หก สามห้า สามสาม สามสี่ สามหก สามห้า สามสาม สามสี่ ต่อมาเลยเจ้านี้ชุมแพ ฝากมา แนวทางหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด อดีตที่แล้วแปดเก้าศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา หกเจ็ดแปด ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับเจ้านี้ ดับบนล่าง เจ้าเคฝากมาดับบนเก้าดับล่างสี่ ดับบนเก้าดับล่างสี่ ก็ฝากมาดับ บนตัวล่างตัว อดีตที่แล้วก็ผ่าน ไปต่อการเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว อดีตเก่าที่แล้วก็ฝากมาเจ็ด สรุปแล้วผ่าน อดีตที่แล้วก็ผ่าน หลักร้อย แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาห้าตัวเดียว ฝากมาห้าตัวเดียว ก็ ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะ หน่วยล่าง ฝากมาหนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้า อดีตที่แล้วแปดศูนย์เจ็ดสรุปแล้วพัน ซึ่งในทันใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่งสามห้า ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้สิบล่าง ฝากมาหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ อดีตที่แล้วหกห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่งศูนย์ ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย